สวัสดีครับผมนายเอกนะครับจากเพจร้าน Aek Racing Accessories นะครับ ร้านเราทำอะไรบ้างนะครับ ก็เกี่ยวกับระบบเครื่องเสียงจอ Android นะครับฝาท้ายไฟฟ้าแล้วก็ Accessory ต่างๆนะครับ ก็วันนี้จะเป็น นิสสันจู๊กนะครับคันนี้เป็นรถลูกค้าอยู่ชลบุรีเมื่อคืนเราไปรับรถมาจากชลบุรีเลยนะครับ แล้วก็มาติดตั้งที่ร้าน คันนี้ชุดเซ็ตจะเป็นลำโพง 3 ทางของ Blam รุ่น Relax 165 R3 นะครับเป็นลำโพงที่มี sub ลำโพงวูฟเฟอร์ 6.5 นิ้ว ลำโพง midrange 3 นิ้ว แล้วก็ tweeter นะครับ อีก 1 ชุด แล้วก็ใช้ตัวเป็นขับด้วย DSP Amp จาก Awave นะครับ 8 Channel แล้วตัวนี้จะเป็นกล่องสำหรับหน้าปัด แล้วก็มีบลูทูธ 5.0 นะครับ รองรับตัวไฟล์ที่เป็น High Res สายลำโพงเราใช้สายลำโพงทองแดงแท้จาก Recoil นะครับ แบรนด์น้องใหม่ในประเทศไทยเราแต่ อยู่มานานในอเมริกานะครับ ขายใน 34 ประเทศทั่วโลก แล้วก็จะเป็น ตัวชุดฟิลนะครับ แผ่น damp ที่ใช้ก็จะเป็นตัวที่ร้านเอกใช้เลย Blaupunkt นะครับ ไว้ใจแผ่น damp Blaupunkt มาก 2.1 มิลนะครับ ความหนาเป็น damp แบบฟอยล์นะครับ ไม่มีกลิ่น ไปดูก่อนนะครับว่าตอนนี้รถทำอะไรไปบ้างแล้วนะครับ ในฝั่งประตูฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นการ damp นะครับ เป็น vibrator damp นะครับ damp ปิดทับ อันนี้ด้านในนะครับ แล้วก็ด้านนอก เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นนะครับอันนี้ damp สองชั้นนอกในนะครับ งาน damp ด้านในเราจะไม่ทับสายจะปลดสายออกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ติดตั้งกลับไปในจุด mark เดิม นะฮะ spacer รองลำโพงก็ตรงรุ่นของนิสสันเลย การ damp แบบนี้นะครับก็คือเป็นการปิดช่องว่างนะครับ ที่อากาศจะออกสร้าง แผงประตูให้เป็นห้องลำโพงนะฮะรวมทั้ง ฝั่งนี้นะครับ โอ้ฝนตกแล้ว เมื่อ damp ภายในไปแล้วนะครับไอ้ภายนอกไปแล้วนะครับ ประตูฝั่งนี้นะครับ จะไม่เกิดความการสะท้อนเสียงนะครับ ที่น้อยลงนะครับ การสั่น สะเทือนนะครับ การแผ่เสียงจะน้อยลงเพราะว่ามีแผ่น damp ช่วยซับเสียงนะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับ เรา damp นอกไปแล้วมาดูการ damp นอกนะฮะ ไป damp ในช่องส่วนใหญ่ในแผงประตูเนี่ยแล้วแต่ร้านนะครับ ก็จะบางทีเขาจะตัดซอยเป็นตารางนะครับ แต่นี่ก็จะคือเต็ม เต็มเข้าไปในพื้นที่เลยเพราะว่าแผ่น damp ตัวนี้ไม่ได้มีความ หนักเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้เรา damp เต็มเต็มพื้นแล้วก็ damp เข้าไปในช่อง ทั้งหมด 3 แถวนะครับบนกลางล่าง ทั้งหมดเลย แบบนี้ นี่สายไฟที่บอกให้ฟังนะครับ เราจะปลดออกทั้งหมดเลยนะฮะ ต่างๆชุดปลั๊กตัวนี้จะเป็นชุดปลั๊กที่วิ่งเข้าไปติดตัวกรนะครับ แล้วส่วนชุดนี้ก็วิ่งไปที่ตัว handle ด้านบน ปลั๊กทุกอย่างจะปลดออกนะครับ มันทำให้เวลาเรา damp เนี่ยสามารถที่จะรีดแผ่น damp ทับตัวเหล็กได้ เต็มที่นะครับ เรากลับไปดูที่ ชุดลำโพงกันครับ ตัวลูกฟิวส์นะครับของ Recoil นี่ฟิวส์แท้นะครับ เพราะฉะนั้นมีประสิทธิภาพสูงมาก สายลำโพงก็ใช้คุณภาพนะครับ ทองแดงเต็มทองแดงแท้แบบนี้ ดูหน้าปัดนะครับ ตัวนี้เป็นหน้าปัดของ ตัว DSP ก็จะมีหน้าปัดมาให้เราสามารถปรับ memory ปรับอะไรต่างๆได้นะครับ สะดวกมากยิ่งขึ้นนะฮะถ้าเราจูนไว้หลายๆ mem ก็สามารถปรับ mem ได้ ตัวบลูทูธไว้สำหรับรองรับตัวของ Hi-Res นะครับ เวลาเล่นจาก มือถือด้วยตรงเข้าผ่าน DSP เลย ตัวนี้ DSP 8 Channel นะครับ ตัวเป็น DSP Amp นะ หน้าตาเขาวันนี้บลูทูธก็เสียบเข้าช่องนี้นะครับ USB หน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ สวยงามนะฮะชิ้นงานเรียบร้อยมาก มีสายจูนนะครับ นี่ตัวปลั๊ก High Level นะฮะ แล้วก็ปุ๊บมาดูพระเอกของเรากันครับ ก็เป็นลำโพง BAM พระเอกของเรานะครับ BAM unbox กันเลย ลำโพง 2 โอห์มนะครับ ขนาด 6.5 นิ้ว หรือ 165 มิล max power 150 วัตต์ เปิดออกมาปุ๊บ เป็นรุ่น Relax 165 R3 นะครับ ตัวนี้ราคาขายปลีกอยู่ 22,900 บาทนะฮะ เป็นราคาที่ปรับใหม่แล้วนะครับ ลำโพงนี่หน้าตาของวูฟเฟอร์นะ 6.5 นิ้ว สวยงามนะครับ ขอบ spider ตัวกรวยต่างๆนะครับ แล้วก็ตัวไว้สวยงามนะฮะ แม่เหล็กประมาณ 30เมน ดีไฟซานนะครับ สวยงามมากเลยแม่เหล็กใหญ่ ตัว 3 นิ้วที่เป็น midrange นี่ นะฮะผมชอบงานของ BAM มากนะครับ ค่อนข้างที่จะสวยงามเลย BAM เป็นงานผลิตมือนะครับ นี่ก็จะเป็น tweeter แล้วตรงนี้ก็จะเป็นช่องของ Passive ซึ่งจะถ้าเราไม่ได้ต่อแบบ Bi-amp นะครับ Active Channel ต่อผ่าน Passive ให้เขาก็จะมี Passive ที่แยกในส่วนของ Woofer แล้วก็ Mid Range นะครับ แยกออกมาให้เราต่อ แต่ลักษณะนี้เราใช้ DSP เนี่ย เราจะต่อเป็น Tri-amp นะครับ แต่แต่ละ Channel เนี่ยให้กับตัวลำโพงแต่ละดอกเลยทำให้เราสามารถจูน ปรับจูนแล้วก็ กำหนดความถี่ตัดความถี่ในแต่ลำโพงให้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเก็บก่อน แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันว่าหลังจากติดตั้งเสร็จแล้วจะเป็นยังไงบ้างนะครับรวมทั้งคันนี้จะเปลี่ยนจอ Android เป็น RAM 4 2K ด้วยนะครับ โอเคตอนนี้ฝนตกเสียงดังมากเลย ก็เดี๋ยวฝากงานติดตั้งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ